ครับสำหรับเมนูที่3นะครับก็เป็นเมนูซื้อสินค้าเพื่อเปิดศูนย์ธุรกิจนะครับสำหรับการสมัครทำธุรกิจเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการซื้อชุดลงทะเบียนนะ AsianLife เนี่ยนะครับมีค่าสมัครอยู่ที่200 บาทนะครับซึ่ง ท่านก็จะได้รับชุดสมัครนะก็เป็นแคตตาล็อกโบรชัวร์สินค้านะครับเป็นบัตรสมาชิกนะเป็นคู่มือการดำเนินธุรกิจแล้วก็จะมี CD ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับที่บริษัทนะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับท่านที่ซื้อสินค้านะครับในบิลแรกเนี่ยตั้งแต่ 1,000 PV ขึ้นไปนะตัวนี้ก็จะฟรีค่าสมัครเลยนะแต่ว่าจะได้ชุดสมัครชุดเล็กนะครับแต่ว่าถ้าท่านไหนต้องการชุดสมัครเต็มเนี่ยนะครับก็ซื้อ ชุดสมัครเพียงแค่50 บาทเท่านั้นนะท่านก็จะได้ ชุดสมัครเต็มเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยผมก็จะแนะนำนะตำแหน่งในการเริ่มต้นเนี่ยนะครับเบื้องต้นอยู่ที่3ตำแหน่งนะตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง MB MB ซื้อสินค้าในยอดส่วนตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,000 คะแนนนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนอกจากท่านได้ฟรีค่าสมัครแล้วนะครับท่านจะสามารถทำธุรกิจได้ในระดับหนึ่งและก็คือจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 10% นะครับแต่ว่ารวมแล้วเนี่ยไม่เกิน 5,000 บาทนะครับสำหรับตำแหน่ง DB นะครับตำแหน่ง DB เนี่ยท่านซื้อสินค้า 2,000 คะแนนนะท่านก็จะได้ตำแหน่ง DB นะตรงนี้นี่ก็จะมีสิทธิ์ที่จะ รับรายได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็เป็นอย่างเริ่มต้นที่ดีตำแหน่งหนึ่งนะครับส่วนตำแหน่งเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับในการเริ่มต้นทำธุรกิจ Asian Life นะครับก็คือตำแหน่ง Manager นะครับตำแหน่ง Manager เนี่ยนะครับท่านจะต้องแนะนำท่านจะต้องซื้อสินค้านะซื้อสินค้าในยอดส่วนตัวอยู่ที่ 5,000 คะแนนนะเสร็จแล้วท่านจะต้องแนะนำสมาชิกนะฮะซ้าย1คนขวา1คนนะแล้วก็เป็น DB ด้วยนะสามารถแนะนำ DB นะครับก็คือ คนที่ซื้อสินค้านะครับ 2,000 คะแนนเนี่ยนะครับซ้าย1คนขวา1คนนะครับท่านก็จะได้เป็นตำแหน่ง Manager นะครับที่สมบูรณ์เลยนะครับแต่ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเนี่ยนะในการซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ควรที่จะคลิกไปดูข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆนะครับซึ่งผมก็จะมีลิงก์นะท่านสามารถที่คลิกเข้าไปได้นะครับคลิกเข้า มาดูก่อนได้นะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยนะครับบางทีสินค้าบางตัวอย่าง TrimOne โลชั่นเนี่ยนะก็จะมีโปรโมชั่นอยู่6แถม1อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าในเรื่องของ PV นะครับ PV อย่างซื้อครบ 2,000 คะแนนนะแถม Light Cleansing นะครับหรือว่าครบ 3,000 คะแนนแถมครีมข้อเข่าอย่างเงี้ยนะครับครบ 5,000 คะแนนแถมกาซิเนียแคปซูล1ขวดอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยจะรวมกันไม่ได้นะครับก็จะต้องเลือกโปรโมชั่นไหนโปรโมชั่นหนึ่งนะครับทีนี้ในการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยนะครับท่านก็สามารถเลือกดูนะเลือกดูสินค้านะครับแล้วในแถวเนี่ยนะมันก็จะมีบอกว่าจำนวนที่เราจะต้องซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็สามารถเลือกได้นะครับสมมุติว่าเราจะซื้อ ตัวกาเสน่ห์แคปซูลสัก2ขวดนะฮะแล้วก็คลิกตรงช่องนะฮะตรงช่องที่เป็นลูกศรนะฮะแล้วก็คลิกเลข2แล้วก็คลิกสั่งซื้อนะครับเมื่อคลิกสั่งซื้อเสร็จเนี่ยนะระบบมันก็จะไปรวมนะฮะเป็นใบสั่งซื้อที่อยู่ด้านบนเห็นไหมก็จะมีเลขที่ใบสั่งซื้อนะครับทุกครั้งในการสั่งซื้อเนี่ยนะครับระบบมันจะขึ้นชุดสมัคร200 บาททุกครั้งเลยนะครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าท่านซื้อสินค้า 1,000 PV ขึ้นไปเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะไปลบออกได้เลยนะครับสำหรับการลบเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ ด้านขวาสุดเห็นไหมฮะจะอยู่ด้านขวาสุดนะคลิกลบนะเราสามารถที่จะลบออกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อนะซื้อใบสมัครชุดเต็มเนี่ยนะครับผมก็จะมีในส่วนของ รายการที่7เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ซื้อชุดสมัครใหม่นะครับราคาพิเศษนะก็คือ 1,000 PV ขึ้นไปนะสำหรับท่านที่สมัครใหม่เนี่ยนะก็สามารถซื้อในชุดในราคา50 บาทแล้วท่านก็จะได้เต็มเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ สินค้าตัวต่อไปที่จะซื้อเราก็สามารถเลื่อนนะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างนะเลื่อนลงมาข้างล่างสมมติเราจะซื้อตัว My Health นะน้ำ My Health สัก2แพ็คนะเราก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็คลิกสั่งซื้อ นะครับหลังจากนั้นนะครับคลิกสั่งซื้อเสร็จเนี่ยนะครับระบบเนี่ยนะมันก็จะรวมยอดให้เลยนะครับแล้วก็จะรวมค่าขนส่งให้เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้นะครับบริษัทมีค่าขนส่งอยู่ที่ กรุงเทพปริมณฑลที่100 บาทนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ที่150 บาทนะครับแต่ว่าก็จะมีโปรโมชั่นเช่นกันนะครับสำหรับท่านที่ซื้อสินค้าตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปนะตรงนี้ก็จะฟรีค่าขนส่งนะไม่ต้องเสียนะครับ โอเคนะฮะ ท่านก็สามารถที่เลือกรายการต่อได้หรือว่าเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะเพื่อที่จะสั่งซื้อได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็คลิกยืนยันการสั่งซื้อนะครับระบบนะฮะก็จะให้ เราปริ้นนะฮะปริ้นใบสามารถที่จะปริ้นใบสั่งซื้อตรงนี้นะครับตรงพิมพ์บิลเห็นไหมครับพิมพ์บิลเนี่ยนะครับสามารถที่จะพิมพ์ออกมานะครับเพื่อที่จะ เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำบิลชุดนี้นะครับไป สมัครสมาชิก ก็คือถ้าท่านสั่งซื้อที่บ้านเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะ โอนเงินเข้าบัญชีของผู้ดูแลการสมัครนะซึ่งจะมีเบอร์บัญชีผู้ดูแลการสมัครแล้วก็เบอร์แฟกซ์สำหรับส่งเอกสารนะครับ